ใครอยากทักมาหาคุณแทบขาดใจแล้วในตอนนี้ขออภัยบอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณนะคะที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย สี่เหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน อัศวินถือดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม คิงถือเหรียญพลังงานของคนธาตุดินห้าไม้พลังงานของคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู Wheel of Fortune พลังงานของคนธาตุไฟ มีพลังงานของคนธาตุดินคนธาตุลมคนธาตุไฟ เป็นคนนิ่งนะคะ เป็นคนใจเย็น เป็นคนหนักแน่น ค่อยคิดค่อยทำค่อยตัดสินใจ เป็นคนใจเย็นที่อาจจะไม่ใช่ใจดีมากนัก หงุดหงิดง่ายนะคะ แล้วก็อาจจะแสดงออกผ่านสายตาแววตาค่อนข้างชัดเจน ไม่ยอมใครนะคะ แม้จะนิ่งแต่ไม่ใช่คนที่ใจดีแล้วยอมให้ใครทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นคนขยัน เป็นคนอดทน เป็นคนที่เรียนรู้ปรับปรุงตัวเองอยู่เสมอนะคะ เป็นคนใจเย็นที่หงุดหงิดง่าย หัวร้อนง่ายนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าใครที่อยากทักมาหาคุณแทบขาดใจในเวลานี้นะคะ คนที่อยากทักมาหาคุณแทบขาดใจในเวลานี้เขาคือใครนะคะ ควีนถือเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน แปดถ้วยคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ห้าดาบพลังงานของคนธาตุลม แปดไม้พลังงานของคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู หกไม้พลังงานของคนธาตุไฟ มีพลังงานของคนธาตุดิน คนธาตุน้ำ คนธาตุลม คนธาตุไฟมาครบทั้งสี่ธาตุเลยนะคะ เป็นคนขยัน เป็นคนอดทน เป็นคนที่สู้ไม่ถอย เป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ ไม่ยอมใคร ทิฐิอีโก้นะคะ โมโหแล้วเงียบ โมโหแล้วชอบประชด แต่เวลารักใครรักจริง บุคลิกดี แต่งตัวดี ใช้เงินเป็นนะคะ คุณจะเป็นคนที่เก็บเงินเก่ง แต่เขาจะเป็นคนที่ใช้เงินเก่งมากๆนะคะ ในความแตกต่างของคุณทั้งคู่ มีความขี้หึงเหมือนกัน ไม่ค่อยยอมใครเหมือนกัน แต่ว่าเขาจะหึงแบบหึงประชด หึงไม่ค่อยแสดงออก หึงไม่ค่อยบอกตรงๆ หึงแล้วนิ่งเงียบหายหน้า เงียบหายไปนั่นเองนะคะ เรามาดูกันว่าทำไมเขาถึงอยากทักมา หาคุณแทบขาดใจนะคะ ทำไมคนคนนี้ถึงอยากทักมาหาคุณแทบขาดใจเกิดอะไรขึ้นนะคะ หรือว่าเขารู้สึกยังไง ทำไมเขาถึงอยากทักมาหาคุณแทบขาดใจนะคะ สับสน คิดถึง ว้าวุ่น ฟุ้งซ่านนะคะ อยากเริ่มต้นใหม่ อยากง้อ อยากขอคืนดีนะคะ อยากกลับมารักนะคะ อยากมอบสิ่งดีๆ ปัญหาประเด็นที่เกิดขึ้นในตอนนี้ สถานการณ์ที่เป็นอยู่ในตอนนี้นะคะ อยากขอโอกาส อยากรีเทิร์นนะคะ อยากให้สถานการณ์เปลี่ยนแปลงนะคะ อยากให้ฟ้าวันใหม่เกิดขึ้น อยากให้ความสัมพันธ์กลับมาดีเหมือนเดิมนะคะ อยากพูดอยากคุยกันเหมือนเดิม อยากคืนดีกันเหมือนเดิมนะคะ ไม่ใช่พลังงานของการเลิกลานะคะ แต่ว่าอาจจะมีการทะเลาะกันไม่ยอมกันนะคะ แล้วก็เขาคือคนที่นิ่งที่เงียบไป เป็นคนที่นิ่งก่อนเงียบก่อน แล้วตอนนี้อยากทักมาหาคุณนั่นเอง คุณเป็นคนใจเย็นที่บางครั้งอาจจะดูเหมือนเย็นชาด้วยในบางทีนะคะ เย็นชาไร้หัวใจในบางทีนะคะ พลังงานของคุณ เขาเป็นคนที่โกรธง่ายนะคะ แต่ว่าชอบประชด โกรธแล้วชอบนิ่ง ชอบเงียบ ชอบหาย หายไปเลยนะคะ แล้วก็ถึงเวลาก็อยากกลับมานั่นเองนะคะ พลังงานของการอยากขอโทษ ขอโอกาส ขออภัยนะคะ อยากเปลี่ยนแปลงนะคะ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นไม่อยากให้เป็นแบบนี้แล้ว อยากขอโทษ อยากคืนดีนะคะ อยากเริ่มต้นกันใหม่ คิดถึง คิดถึงมากๆแล้วนั่นเองนะคะ มีปัญหา มีประเด็นกับใคร จริงๆ บุคลิกไม่ได้ต่างกันมาก แต่ว่าวิธีการแสดงออกจะแตกต่าง คุณเป็นคนใจเย็นนะคะ ที่ค่อยคิดค่อยทำ เป็นขั้นเป็นตอน อาจจะโมโห อาจจะหงุดหงิด แต่ว่าไม่ค่อยแสดงออกสักเท่าไหร่ หรือว่าไม่ค่อยโวยวายสักเท่าไหร่นะคะ เหมือนจะดูท่าทางท่าที เป็นคนที่นิ่งจนบางครั้งไม่รู้ว่ารู้สึกอะไรยังไง แต่ไม่ใช่นิ่งแบบใจดี ไม่ใช่นิ่งแบบยอม นิ่งแบบดูสถานการณ์ว่าเขาจะทำอะไร สถานการณ์ต่อไปจะเป็นยังไง นิ่งแบบบางครั้งอาจจะดูใจแข็งหรือว่าใจร้ายด้วยในบางที แต่ไม่ใช่ใจร้ายแบบทำร้ายนะคะ แต่แบบเป็นคนที่เย็นชาไร้หัวใจในบางครั้งบางที ดูเหมือนว่าจะเย็นชาไร้หัวใจ เขาเป็นคนที่แคร์แคร์มากๆ แล้วอยากเอาชนะ ในการเอาชนะนะคะ อยากได้รับความสนใจใส่ใจ อยากให้คุณอ่อนให้ แล้วหากคุณไม่อ่อนให้ วิธีที่เขาจะทำก็คือการนิ่งการเงียบ เงียบหายไปเลยนะคะ หรือว่าประชดอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ ที่เหมือนกับพูดออกไปแล้วชนะในตอนนั้น แต่พอเวลาผ่านไปจะรู้สึกเสียใจในคำพูดที่พูดออกมา ในการอยากเอาชนะเลยเอ่ยคำนั้นออกมานั่นเองนะคะ เขาก็คือคนที่ในตอนนี้อยากทักมาหาคุณแทบขาดใจนะคะ คิดถึงคิดถึงมากๆนะคะ คำพูดอะไรที่เอ่ยออกไปตอนนี้ก็รู้สึกผิด อยากขอโทษ อยากเปลี่ยนแปลง อยากปรับปรุง อยากง้อนะคะ คุณเหมือนเป็นคนที่นั่งอยู่ที่เดิม ดูท่าทางท่าทีรอดูทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ได้โวยวาย แต่ก็ไม่ได้ง้อก่อน เขาคือคนที่โวยวาย ฉุนเฉียว พูดอะไรออกมา นิ่งเงียบเงียบหาย แล้วก็เป็นคนที่จะง้อขอคืนดีกับคุณ คิดถึงคุณนั่นเองนะคะ เขาในตอนนี้คนที่มีปัญหามีประเด็นกับคุณ คือคนที่อยากทักมาหาคุณแทบขาดใจนะคะ